กันจอมพลังลงพื้นที่เลยน้องรุต
ครับ
ไปที่จังหวัดนครปฐมจ้าลุยจับร้านบุหรี่ไฟฟ้าที่เปิดใกล้สถานศึกษาหรือเปิดใกล้โรงเรียนคุณผู้ชมคะ
อืม
นี่แหละค่ะคุณกันจอมพลังนะคะนำทัพเลยค่ะพร้อมเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขลงพื้นที่จังหวัดนครปฐมบุกเข้าจับกุมร้านจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าชื่อร้าน บี เค สายควันซึ่งเปิดอยู่ใกล้กับสถานศึกษาจุดดังกล่าวนะคะคุณกันจอมพลังเนี่ยระบุว่าได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านว่าร้านแห่งนี้เปิดใกล้กับสถานนะสถานศึกษาในโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะโดยที่ผ่านมาเนี่ยมีนักเรียนเข้ามาซื้อสินค้าอยู่บ่อยครั้งบางรายนะคะมาทั้งชุดนักเรียนเลยนะโอ้วันนี้นะคะจึงร่วมกันบูรณาการกับกระทรวงสาธารณสุขและเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่เข้าจับกลุ่มดังกล่าวซึ่งหลังจากการเฝ้าสังเกตการพบว่ามีนักเรียนเข้าออกร้านหลายครั้งนะคะโดยส่วนตัวรับไม่ได้กับการจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าให้กับเด็ก